saobeach ที่เกาะฟูก๊วก vietnam ครับ วันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกแปดครับ สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วที่ ปั่นจักรยานท่องเที่ยว ไปสุดปลายแหลมญวน และเกาะฟูก๊วก ประเทศ vietnam หลังจากขึ้นจากเรือแล้ว เราก็ปั่นเที่ยวรอบๆเกาะฟูก๊วกกันในทันที จุดท่องเที่ยวยอดนิยมที่เราจะไปชมวันนี้ คือหาด saobeach หรือหาดปลาดาว ที่มีหาดทรายขาวละเอียดรูปวงพระจันทร์ และสะพาน kissbridge หรือสะพานจูบ ซึ่งสร้างด้วยแรงบันดาลใจจากเทพนิยาย vietnam ในเรื่องความรักของนางฟ้ากับคนเลี้ยงแกะ ไปเที่ยวด้วยกันนะครับทุกท่านวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด เรามาถึงท่าเรือบ่ายวง เกาะฟูก๊วก ประมาณ สี่โมงเช้าครับ หลังจากขึ้นจากท่าเรือ เราก็ปั่นต่อ ไปที่หาด saobeach ครับ หรือว่าหาดปลาดาว ซึ่งอยู่ห่างจากท่าเรือไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ หาด saobeach คือสวรรค์อันบริสุทธิ์ ที่มีหาดทรายขาวละเอียดรูปพระจันทร์เสี้ยว ทอดยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร ด้วยบรรยากาศอันเงียบสงบ และน้ำทะเลใสดุจคริสตัล saobeach ที่เกาะฟูก๊วก vietnam ครับ วันที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ หาด saobeach อยู่ทางใต้ของเกาะฟูก๊วก ห่างจากเชียงดงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ชื่อ saobeach อันเป็นเอกลักษณ์ของหาดนี้ แปลว่า ปลาดาว ข้าวผัดผักรวม จานละ เก้าสิบ ดอง ที่ saobeach เกาะฟูก๊วก vietnam ครับ ซึ่งมาจากตำนานที่ว่าปลาดาวเคยปกคลุมชายฝั่งยามพระอาทิตย์ตกดิน จึงเป็นที่มาของชื่อหาดอันงดงามตระการตาแห่งนี้ saobeach มีชื่อเสียงเรื่องความงดงามที่เงียบสงบ และเสน่ห์อันบริสุทธิ์ ทรายขาวละเอียด เกลียวคลื่นอ่อนๆของน้ำทะเลสีฟ้าคราม และโขดหินรูปทรงแปลกตา ที่โอบล้อมชายฝั่ง ต้นมะพร้าวสูงตระหง่าน พลิ้วไหวไปตามสายลม เสริมแต่ง ภูมิทัศน์อันงดงามที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ไปกันต่อครับ ขึ้นเนินเขาไปชมสะพาน kissbridge หรือสะพานจูบครับ
ดูครับไปตามป้ายครับ บัวใหญ่เชียงแสนครับ ผมไอ้หนุ่มบางช้างมือกล้องชัยวัฒน์นักรศิลป์จากปราจีนบุรีเมืองเขาใหญ่ครับ สุดยอดสุดยอด
สะพาน kissbridge หรือในชื่อภาษา vietnam ขลัวโฮน สร้างจากแรงบันดาลใจในเรื่องความรักอมตะ และจูบอันหวานชื่นในเทพนิยาย vietnam ระหว่างคนเลี้ยงแกะ มู่หลาง และนางฟ้าชูหนู ตามตำนานเล่าว่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ชื่อมู่หลาง และนางฟ้าชื่อชูดนู ต่างตกหลุมรักกัน จึงแอบแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขบนโลกมนุษย์ จนกระทั่งจักรพรรดิหยกทรงทราบเรื่อง จึงสั่งให้ชูดนูกลับสู่สวรรค์ ทั้งสองจึงถูกแยกจากกันโดยกาแล็กซี่หรือซ่งเงิน ด้วยความรักที่มีต่อกันของทั้งสอง จักรพรรดิหยกจึงอนุญาตให้ทั้งสองกลับมาพบกันปีละครั้ง ในวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดของทุกปี บนสะพานโอถึก ข้ามกาแล็กซี่ สะพานโอถึกตามตำนานจึงเป็นสัญลักษณ์ของการพลัดพรากและการกลับมาพบกันอีกครั้ง สถาปนิกจึงได้สร้างสรรค์สะพาน kissbridge บนเกาะเกาโหนแห่งนี้ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความรักและจูบอันแสนโรแมนติกนี้ สะพาน kissbridge มีความยาว แปดร้อยสิบ เมตร ตรงกลางที่สะพานสองข้างมาพบกัน อยู่ห่างกันเพียง ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ถึง หนึ่ง มกราคม พระอาทิตย์จะอยู่ตรงกลางพอดี จึงเหมาะสำหรับการถ่ายภาพของคู่รักยิ่งนักที่นี่เป็นเมืองใหม่ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวเราปั่นจักรยานชมสักรอบครับ ก่อนที่จะปั่นต่อไปที่เชียงดง เราจะพักที่เชียงดงสองคืนครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่มปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่ง ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ